รับสารภาพแล้ว สามีโหด ฆ่าเมียยัดถังทิ้งเหวเขาสก ทำเพราะหึงหวงถูกด่าบุพการี ตำรวจสืบสวนจังหวัดพังงา ร่วมสืบสวนภาคแปด นำตัวสามีมาสอบเครียด ยอมรับสารภาพแล้วเป็นคนฆ่าเมียจริง หลังมีปากเสียงเรื่องหึงหวง ระบุบันดาลโทสะใช้ด้ามไม้กวาดหวาย ตีจนสลบคามือ วานให้เพื่อนมาช่วยนำศพมาทิ้งที่เหวเขาสกอำเภอกะปง จากกรณีพบศพหญิงสาววัย สามสิบ ปี ถูกฆ่ายัดถังทิ้งเหว ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาสก เชื่อมต่อจังหวัดพังงาสุราษฎร์ธานี ล่าสุดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพังงา ร่วมกับชุดสืบสวนภาคแปด ตำรวจสภ.กะปง ร่วมกันสอบปากคำผู้ต้องหาที่ชิงเข้ามอบตัวต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เคียนซา หลังทนแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่ไม่ไหว เนื่องจากมีหลักฐานมัดตัว หลังจากนั้นได้นำตัวนายเขี้ยมสามีของผู้ตายมาที่ศูนย์ปฏิบัติการชั่วคราว ภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสก อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา มาสอบปากคำเบื้องต้น โดยนายเขี้ยมให้การยอมรับสารภาพว่าตนเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาตัวเองจริง สาเหตุมาจากเรื่องหึงหวง เพราะทราบว่าภรรยามีผู้ชายอื่นมาติดพัน กำลังจะปันใจไปให้คนอื่น และภรรยาได้หนีกลับไปอยู่ที่บ้าน นางพวงรัตน์ชัยสิทธิ์นานถึงสองเดือนแล้ว วันเกิดเหตุได้ไปรับตัวกลับมาที่บ้านตน แต่ตนถูกภรรยาด่าด้วยคำหยาบคาย และด่าไปถึงบุพการี จึงเกิดบันดาลโทสะใช้ด้ามไม้กวาดที่ทำด้วยหวายฟาดเข้าที่ศีรษะไม่ยั้งหลายครั้งจนภรรยาล้มฟุบแน่นิ่ง ตนตกใจคิดว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว จึงได้ชวนเพื่อนอีกสองคนให้ช่วยนำศพภรรยาไปทิ้งบริเวณจุดดังกล่าว หลังจากนั้นได้กลับมาทำตัวเป็นปกติอยู่มาได้นับเดือนเศษทราบข่าวว่ามีผู้พบศพภรรยาจึงไม่สบายใจติดต่อขอเข้ามอบตัวต่อตำรวจท้องที่ดังกล่าว อย่างไรก็ตาม วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดจะเดินทางมาสอบปากคำด้วยตนเองพร้อมแถลงข่าวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาสก